วันนี้เป็นวันอุโบสถ เดือนสามดับ แต่ว่าปักมันตกขึ้นค่ำหนึ่ง ปักคณนานะ เลยวันอุโบสถเลยได้ลงวันนี้แต่เมื่อวานนี้ก็เป็น วันพระที่พวกเราได้ สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม แต่วันนี้เป็นวันลงอุโบสถ สวดจบลงสักครู่นี้ แต่พวกเรา คงจะไม่เข้าใจในภาษาบาลี แต่ผมเองผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้เรียน แต่ว่า ถึงจะไม่เข้าใจ ในภาษาบาลี ก็มีวิธีที่จะ เข้าใจในคำแปล เพราะมันมีหนังสือนวโกวาท แล้วก็มี หนังสือพระปฏิโมกข์เขาแปลเป็น หน้าหนึ่งอัดหน้าหนึ่งแปลตรงกัน เราก็พอจะเข้าใจได้ จากนั้นก็มีวินัยมุกเล่มหนึ่ง อธิบายให้กว้างขวางรายละเอียด ในสิกขาบทแต่ละข้อละข้อที่พวกเราสวดในวันนี้ ที่จบสวดจบลงสักครู่นี้ก็ศีล227ข้อ ที่เราสวดทุกวันอุโบสถ กลางเดือนปลายเดือนกลางเดือนปลายเดือนอยู่ตลอด ทุก15วันสรุปแล้ว หรือว่าลงอุโบสถทุก15วัน เมื่อก่อนที่จะลงอุโบสถพวกเราก็ได้ทำพิธีแสดงอาบัติให้บริสุทธิ์ บอกบริสุทธิ์ บอก แสดงความบริสุทธิ์แสดงอาบัติจากนั้นเขาร่วมอุโบสถ จากนั้นเขาฟังพระปฏิโมกข์ ก็มีพระ ที่ขึ้นสวดอย่างพวกเราได้ยินได้ฟังสักครู่นี้ สรุปแล้วก็คือศีล227ข้อ ถ้าว่าเราจะศึกษาอย่างไร เรื่องศีล227ข้อ ถ้าจะว่ามากก็มากถ้าจะว่าน้อยก็น้อยแต่ท่านผู้รู้ท่านก็รู้ได้ทุกสิกขาบท แต่พวกเราไม่รู้ บวชเข้ามาใหม่ ให้สำรวมกายวาจา ให้เรียบร้อย สรุปแล้วก็คือศีลเหล่านี้ สำหรับให้พระสงฆ์อยู่ในกรอบ ให้มีมารยาท อย่าทำออกนอกลู่นอกทาง สิกขาบททุกสิกขาบทที่พวกเราสวดลง ที่ฟังพวกเราฟังจบลงสักครู่นี้ พระพุทธเจ้ามีเหตุซะก่อนท่านจึงบัญญัติวินัยแต่ละสิกขาบทแต่ละข้อ ถ้าพวกเราได้อ่านได้ศึกษาในพระไตรปิฎก พวกเราจะรู้ว่ากฎ สิกขาบทนี้เป็นมาได้อย่างไรทำไม พระพุทธองค์จึงบัญญัติสิกขาบทหรือวินัยข้อนี้นี้ ข้อนี้ข้อนี้ มีความหมาย นะ อย่างภิกษุดื่มสุราอย่างนี้ ในครั้งพระพุทธเจ้า พระเถระท่านนั้น แต่ผมจำชื่อไม่ได้นะ ท่านมีชื่อเสียง ญาติโยมรู้จัก ท่านไปแสดงอิทธิฤทธิ์ สู้กับพญานาค คนทั้งหลายเห็นว่าโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาท่าน ได้โลกียะเพราะงั้นแต่ยังไม่ใช่โลกุตละ ท่านได้ฌานโลกี แต่ท่านก็มีอำนาจมีอภินิหาร จากนั้นญาติโยมเห็นอิทธิฤทธิ์ว่างั้นแต่ ไปที่ไหนเขาก็ยกย่องนับถือ มีพระนายหน้าอีกต่างหากไปที่ไหนท่านต้องการอะไร พระนายหน้าก็บอกว่า ต้องการ สุรา สีแดงเหมือนเท้านกพิราบเหมือน ญาติโยมเขาก็ถวาย ไปบ้านนั้นเขาก็ใส่จอกหนึ่ง ไปบ้านนั้นก็ถวายจอกหนึ่ง มันจะกี่จอกใช่ไหมมันจะกี่แก้วใช่ไหม พอทานไปไม่กี่แก้วนึง บาดไปทางหนึ่งเหมือนกันแต่ตัวเองนอนไปทางหนึ่ง สลบเลยเหมือนกันเถอะ พระสงฆ์ทั้งหลายเขา ท่าน เมาเหล้าแล้วงั้น เลยหามมาอันนี้ต้นบัญญัตินะ อันนี้ต้นบัญญัติหามเข้ามาวัด ออกมากับพระพุทธองค์รู้พระพุทธองค์ก็ไปถาม เดินไปบอกว่าดูก่อนสงฆ์ทั้งหลาย พระองค์เนี่ยแต่ก่อนมีอิทธิฤทธิ์ใช่ไหม